แมป Evade ครับ ตอนนี้มีการอัปเดตอะไรเข้ามาก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่เห็นเหมือนมีเนื้อสเต็กกับนักเต้นบัลเล่ที่หน้า Evade ด้วยเขาเรียกกัน Evade หรือ Evade อะเข้ามาสู่ตัวเกมไม่ได้เล่นนานมากละไปน้อง ได้เวลาวิ่งหนีผีกันต่อ
ไปฉี่ก่อนพี่ไปฉี่ก่อนพี่ไปฉี่ก่อนพี่ไปฉี่ก่อนไปยิง
ไปละ
ยิงเหรอพี่ยิงคือมึงจิกก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย เข้าเกมแล้วจังหวะนี้อ่ะเพื่อนตาย ยังไม่ทำอะไรเพื่อนตายละเลิกเล่นแล้วทางเงี้ยยี่ฮิวเดี๋ยวใจเย็น ไม่เล่นนานจัด มันยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังเหมือนเดิม มีอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือไม่อ๋อมันสามารถปรับเป็นมุมมองแบบว่านี้ได้ครับ มองข้างหลังตัวละครได้แล้ว หรือว่าเมื่อก่อนมันทำไม่ได้ใช่ไหม
หืม
แมป Evade ครับมันหรือว่ามันมองได้แต่แรกอยู่แล้วเนี่ย อย่า มันจ้องจะฆ่าพี่ จะด้วยแอะวิ่งก็วิ่งก่อน ออกสตาร์ทก็ออกสตาร์ทก่อน แต่แตก เพื่อน ผมตายครับอุ้ยขอบคุณครับเพื่อน แบกเราไปเพื่อนแบกเราไป นั่นแหละแบกเราไปเลยเพื่อน แบกเราไป แบกเราไป ใช่ใช่เลย ใช่เลย นั่นแหละ เทพบุตรสวยเพื่อน ต้องอย่างนั้น
ว่าตัวละครผมนี่อยากเท่มากเลย
ตัวละครผมเองที่
บอกเลย ไอ้ไม่รู้อะพี่เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะ
แล้วมันก็อย่างนี้มันก็หวาน
ไปพี่เกต อ้าว
เจี๊ยบเลยดีครับ เพื่อนพาตีนมาให้แบบนี้เจริญพรเจอกันบ๊ายบายสลายยานผ่านได้แค่1
พี่ผมกำลังเข้า
นาที <laughs> อยู่แค่1 นาที 28 วิ รอพักสักครู่
ใช่
ตาที่2 เอ้าตาที่2มันอยู่แมปเดิมอยู่ครับ
พี่กิต
มันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนแมปเหรอ
ไม่รู้พี่เวลเท่าไหร่พี่ตอนนี้พี่กิตเวลพี่อะ
อู้ เวลพี่ตอนนี้ดูยังไงครับ ดูยังไงดูยังไงดูยังไงปั๊บ 31
มันออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมามันจะมีเวลบอกอยู่พี่ตอนออกมา
ไม่ใช่31เหรอ มันดูอันนี้ไม่ใช่ตรงคำว่าระดับไหม ของโก้23 ป่ะ
ไม่
เอาโก้ตายเหรอ
มันมีแบบเลเวลอะพี่เลเวลอะหลอดสีฟ้า
เฮ้ยมัน เฮ้ย เอาอ๋อกดใช้ไฟฉายได้ พี่ต้องไปช่วยเพื่อนใช่ไหม
ยังไม่ตายผมยังไม่เข้าเกมเลย
แล้วใครเข้ามานี่
ใช่
ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน จะไปช่วยเพื่อน สรุปต้องให้เพื่อนช่วย เพราะแตก โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
ใช่
ตายคู่ เรียบร้อย เอ้ยเพื่อน ลากเราไป ทำดีมาก ลากเราไป แขนแทบหัก วิ่งให้เร็วกว่านี้ เอ วิ่งดิเอ ดี ชุบเราเลยเพื่อน ชุบเราตรงนี้ก็ได้เพื่อน
ได้เวลา ลอดท็อป
อะไรวะไอ้เข้ามากูตายเลยอยากโดนต่อยไหม
ไปละ
มึงจะวางกูหาโคตรพ่อสุกอะไรที่
หนี เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงครับ เพื่อนอยู่ข้างล่าง เฮ้ย โห เพื่อนแต่งตัวฟุ้งฟิ้งเกิน แสบตา
จริงๆมึงยิงอีกดินูมุน
คือตอนนี้เพื่อนเราตายยับเลยอ่ะ เปิดมาตาสองก็หวานเจี๊ยบไปแล้วอ่ะ เราไปช่วยเพื่อนอย่างไรนี้
มึงลองยิงกับนูมุนในจริงมึงยิงอีกดินูมุนมุนมุน
โอ้ ศัตรูมี 3ตัว เอาอะไรไปช่วยเพื่อนก่อน แค่เดินลงไปก็แตกกันเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย
จังหวะนี้ผมตุบได้แล้วพี่มุน
เรียบร้อย รอดชีวิต
เฮ้ยพี่เกมผมเจอไปแล้วพี่ชาย
เฮ้ย
เจอพี่แล้ว
เอ้ยได้อันดับ3นี่ไงรอดชีวิต2นาที40วิอ้าวมันยังไม่ได้โหวตอีกเหรอครับอันนี้มันตาที่3แล้วจริงๆมันควรจะได้โหวตหรือเปล่า
พี่ ยังไม่โหวตพี่น่าจะตาที่สี่
มีใครอยู่บ้างตอนนี้ เฮ้ย บ้า
เหี้ยนี่ไงมัวแต่เต้นไอ้เย็ดแม่
อะไรวะ ว้าปัญหา2เท่าอะไรคือปัญหา2เท่าเน่าเลยผมมัวแต่ยืนอยู่ดีๆก็โดนแตก
เต้น พี่ปัญหาสองเข้าเยอะพี่ไอ
ปัญหา 2เท่าปัญหา2เท่าคืออะไรวะอธิบายที่น้อง
ถ้าผมจำไม่ผิด พี่เก่งขึ้นสองเท่าพี่อะเก่งขึ้นสองเท่า
2เท่าจากเดิม
เก่งกว่าเดิมอะพี่ ใช่
แตกเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนโอ้ยเพื่อนแบกเราขนาดนี้
เหี้ยคนนี้แม่งมาตึมอ่ะ
ความเป็นจริงคอเราคงขาดไปแล้วเพื่อน
คนนี้แม่งมาตึมอ่ะ
เร็วมาเร็ว
ผมว่ามันปัญหาไม่ใช่สองเท่า มันเยอะกว่าเก่าอ่ะดิพี่สองเท่า
เออว่ะ2 เท่าไม่ได้เก่งขึ้นแต่เยอะกว่าเก่าป่ะ
มอนอ่ะ เหี้ย
ใช่ไหม
ใช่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 แต่ก่อนมีสามไงพี่ตอนนี้มีหก
เฮ้ย ผมจะช่วยเพื่อนผมต้องเดินลงไปอย่างนี้แล้วก็ ไปคว้าตัวเพื่อน
เพื่อนมันมาเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนมันมาเพื่อนเดี๋ยวมาล้อนิ่งครับมุนยิงยิงยิงอีอีโนมุนมุนมุน
ทันไหมทันไหม เฮ้ย ไม่ได้ระวังตัวด้านหลังโถ แล้วกูก็แตกในตาที่ 3 เสียชีวิตไปแบบหวานหวาน
ตายแล้วพี่
<laughs> เรียบร้อยครับกลับสู่หน้าเมนูไม่มีชีวิตเหลือเอ้าคืออะไรไม่มีชีวิตเหลือคืออะไรอะรอจบเกมแล้ว
ตายตายแล้วเหรอพี่ตายตายแล้วตายแล้วตายเลย
ตายแล้วตายเลยคือ
ตายแล้วตายเลยพี่กลับมาไม่ได้พี่เจอเหี้ย่
ไม อ๋อเข้าใจแล้วก็คือเหมือนถ้าจะเข้าเกมเมื่อกี้มันเข้าไม่ได้แล้วต้องเสีย15 Robux แต่ว่าถ้าไม่อยากเสีย15 Robux ก็คือรอข้าม map มาอีกรอบทำไมเขาเลือกที่จะโหวตอันนี้กันวะมันสนุกอ่ะไม่รู้ว่าโหวตตามเพื่อนแล้วผมอ่ะ
เชี่ยผม2.4เลยพี่
ตาที่4เราต้องได้ชัยชนะแบบ3นาทีแล้วไหมน้องชายจริงๆถ้าจำไม่ผิดเหมือนเกมนี้มันมีซื้ออุปกรณ์อยู่แต่มันกดตรงไหนวะพี่จำไม่ได้ละเมื่อก่อนเคยเล่นอ่ะแล้วมันมีให้ซื้ออุปกรณ์อะไรสักอย่างด้วยไม่ได้เล่นนานจัดลืมไปละอันนี้คือมันให้ทำอะไรสำรวจแบบว่าแบบตรงไหนเป็นยังไงเนี่ยเหรอชิวๆเลยน้อง3นาทีไปตาเนี้ยห้ามตายโก้อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
นี่พี่ อยู่นี่พี่ตรงผีเกิดเลย
เขารอดเฉยประตู
ได้ตายไงเหี้ยนี่ไงตรงผีเกิดตายปุ๊บเลยไม่น่าเลยกู
ฮะ จริงไปไหนเอ้ยจริงด้วยตายจริงเดี๋ยวต้องไปช่วยวะต้องไปช่วยแต่ไปโอ้ยตายกันยับเลยตายกันเบื่อเลยโอ้ยตายกันแบบอีโนอีนานเลยยังไงดีไปทันไหมไปทันไหมจังหวะนี้ไปทันไหม
ช่วยด้วย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยยังไง
ผมรอดแล้วพี่โอเคนี่ไม่ใช่รอดไม่
แมปทำกราฟิกแปลกๆนะครับทำไมน้ำทะลุขึ้นมาบนหิน
เอาไอ้สัตว์มึงทิ้งกูบนหลังคานี่นะ
โอ้ดินดินดุนมาดินดินดุนไล่พี่
พี่ช่วยผมด้วยมันทิ้งผมอยู่บนหลังคา
บนหลังคา
กูจะตายเย็ด
บนหลังคาตรงไหนวะน้องชายของพี่
พอเน่า
หนีก่อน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 ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนกูจะตาย
เออตายติดคือติดบันไดติดทางเข้าติดเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์โชคดีมากครับเพื่อนพามาแอบอยู่บนหลังคาแล้วก็คอยสอดแนมดูว่าใครที่ต้องช่วยเหลือไม่เห็นพระแล้วอ่ะพระไปไหนแล้วอ่ะจำวัดไปแล้วหรือเปล่า
พระอยู่นี่ไงข้างหลังนี่
อ้าวมาไงวะเนี่ย
โหลดมาไงพี่
ใจเย็นใจเย็น
ข้างล่างไม่มีอะไรพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วพยายามอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันด้วยเราไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหน
เต้นดีกว่าพี่เต้นดีกว่าเต้นกว่า
กดตรงไหนวะ <laughs> ไม่มีท่าเต้นว่ะเย้ยเต้าเนาะ
เชื่อพี่
เดี๋ยวพี่ถามก่อนนะเราโดดขึ้นมาวันนี้ได้ถูกไหมครับศัตรูโดดขึ้นมาวันนี้ได้ไหม
ใช่ ไม่ได้
แน่ใจนะ
ได้แน่ใจแน่
โอ้เหนื่อยวะเจอเต้นอย่างเงี้ย เรียบร้อยรอดชีวิต2นาที40วิว่าก็เกือบ3นาทีอยู่ตาหน้าขอ3เอาใหม่เอาใหม่ตาหน้า3รู้สึกเหมือนผีเล่นโหดมากขึ้นได้ขึ้นได้อ่ะทำไมโก้เป็นตัวสีฟ้าอย่าบอกนะว่าแน่นะ
ใครพูดเหรอพี่
ตอนแรกผมเล่นเกม
ใช่ผมไม่ใช่สีฟ้า
เชื่อได้
เพื่อนไม่ช่วยทำอะไร
อยู่ไม่ใช่ปะไม่รู้อ่ะพี่
นี่อะไรเนี่ยหรือว่าใช่เข้าสู่ตาที่5กับการเอาชีวิตรอด3นาทีเรียบร้อยไปแล้วฮาชิ เอ้ยไม่ใช่ฮาชิฮาคิเหรอเอ้ยฮาคิฮาคิฮาซิ
นาคีพี่
เออ
นาคีพี่นา
นาคีโอ้ my god
ขึ้นได้แล้วไอ้ชิบหาย
ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ที่สูงๆไว้พยายามที่สูงๆไว้เราก็จะไม่โดนแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่โดนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรทำใส่กำแพงไงพี่
ตอนนี้คือเพื่อนภัยแบบเพื่อนอันนี้โดนสังหารไปแบบเยอะมากเลยต้องไปช่วยใช่ไหม
ไม่ต้องไปช่วยพี่เราขี้เกียจ
ถ้าเราไม่ไปช่วยเพื่อนจะด่าเราหรือเปล่า
เราจะตายเองนะพี่ถ้าเราไปช่วยอ่ะ
เออแต่เราต้องรักษารอบให้ได้3นาทีนะประเด็นถ้าเราตายเราอาจจะไม่ได้3นาทีก็ได้นะ
บางทีอ่ะ
ร้อยล้านปล่อย
โอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้ครับมาดูกัน
แม่หนุ่ม
ไหวหรือเปล่าเพื่อนอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยนี่หว่า ทำไมชอบกดคลิกขวามันก็ลดความเร็วตัวเองลงดิปะโทเจริญพรและญาติโยม
เจริญผมเนี่ยพี่ไม่ขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย ต้องกินน้ำยาบูได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนอีกแล้วเหรอตาเมื่อกี้ก็มาเจอคนนี้ตานี้ก็มาเจอคนนี้เต้นอีกแล้วเจริญพรละขอบคุณมากเพื่อนสวยเพื่อนแต่ว่ามันก็ขึ้นได้นะเพื่อนระวังด้วยนะ
ว่าแล้ว
นี่ไง
ผ่านตาที่5อุ้ยมันไม่3นาทีอีกแล้วไม่2นาที40กว่าว่ะ
ผ่าน อ้าวพี่ผม 3 นาทีไอ้เหี้ยคนแรกด้วย
เอ้า อันดับ1 ด้วยว่ะทำไมติดอันดับ1วะน้อง
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งวะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอยู่ไกลจาก Nextbot Spawn เอามันเป็นบอทเหรอพี่คิดว่าเป็นคนทำไมทำไมชื่อเพื่อน
ว่าที่หนึ่งวะพี่ ใคร
มีสีไม่เหมือนกันนะอยากรู้มันมีสีชมพู
น้อยสุด ไอ้เหี้ยใครวะพี่
สีเขียวแล้วกัน
ใครวะพี่อยู่รอดแค่0.2นี่พี่ใครวะ
มีเหรอ
มี0.2พี่0.28
เฮ้ย 0.2 นี่มันน้อยมากเลยนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรการ์ดค่ายเขียวอะครับการ์ดค่ายเขียวทำอะไรได้เก็บทั้งหมด6ชิ้นเหรอแม่งเอ้ยอุตส่าห์เหยียบอยู่ข้างบนแล้วว่ามันก็ยังมาจนถึงได้เนาะ
อยู่ข้างบนเหรอพี่
มันก็ยังพยายามมาจนได้อะบอทอะอยู่บนหลังคาเลยเว้ยบอทยังมาเอาผมได้อะคิดดูดิโอ้โหอย่างตึงเลยบอทเฮียเพื่อนบอทอย่างตึงเลยเพื่อน
ข้างบนไหนพี่ พี่โดนทุบยังอ่ะ
โอ้ยโดนอีกรอบหนึ่งแล้วแต่ช่วยด้วยขอบคุณครับเพื่อนบอกกูชุบแม่ง 4-5 รอบไล่เวนมันให้เก็บอะไรไม่รู้เขียวๆพอเก็บครบ6แล้วมันทำอะไรต่อได้
พี่ ครบแล้วหกอันนะ
มันทำอะไรได้อะ6อันอะพี่อยากรู้
ไม่รู้ผมเก็บพวกแล้วอ่ะ
พี่เอากบเก็บพี่ไอ้ทุยพี่เอาเก็บครบแล้วโอ้อาจารย์แดงแม่งไล่ไม่หยุดเลยว่ะไอผีอาจารย์แดงอะแม่งยังโอ้โห
ทำอะไรได้ไม่รู้ อะไรใครไม่รู้
แม่งเจอหน้ากันเกี่ยโอ้โหผีอาจารย์แดงทั้งนั้นเลย ไม่เว้ย
ทำไมหน้ามันหลอน
ไม่ยอมแพ้เว้ยจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับชัยชนะไปเลยใช่ไปเลยเรียบร้อยห้ามรอบนี้ด้วยสกอร์2 นาที 41มีใครได้น้อยกว่านี้ไหม2 นาที 10 วิมีรอบที่6เอารอบที่6ให้เลือกแล้วเหรอให้โหวตแล้วเหรอ อยากเล่นสวนสนุกทำไม
ได้พี่
เอามาดี3 ต่อ 3มาดูดิมาดูกันว่าใครจะได้3 ต่อ 3สวนสนุก
ได้
<laughs> สวนสนุกได้ว่ะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นดิพี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ไหนขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหนรอด้วยรอด้วยอยู่ไหน ไหนวะ
ตรงนี้ ตรงนี้พี่ตรงนี้เดินมาตรงนี้
อ๋อ ไปละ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 ผีเอ้ยผีอยู่ใกล้เดี๋ยวผีอยู่ตรงโกเจฟโกโจมาแล้วโกโจล่อผมแล้วล่าสุดนักบาสจะเอาผมด้วยแต่เอาผมไม่ได้โกโจแม่งคิดจะเอาผมวิ่งหนีไปเรื่อยครับโหแล้วดูดิโกโจแม่งติดอยู่ตรงเนี้ยมันมาจริงโก้มันเข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้ไหมเนี่ยโกโจอ่ะเฮ้ยโกโจไม่ซึ้งอ่ะทำไมโก้มีตัวสีฟ้าเป็นเพราะอะไรทำไมร่างกายเป็นสีฟ้ามาดิผมต้องเตรียมวิ่งแล้วป่าวะ
ไม่รู้
เตรียมวิ่งเลยป่าวะ
มาแล้วพี่
โยไว้โมเอาชิบหายแล้วมันเป็นทางตันอยู่ไว้โมแต่
อยู่ไว้หมดไอ้เหี้ยเอ้ยดักกว่า
โก้ช่วยพี่ด้วยพี่โดนอยู่ไว้โมโหเหี้ยแตก
เดินก่อนเด้อ
เรียบร้อยตาที่6 2 นาที 24ก็ได้อยู่โก้เท่าไหร่1 นาที 12ไปตาต่อไปครับ ตาที่7เอ้ยเราอยู่ตรงนี้พอดีเลย เอ้ยคนนี้เป็นผีป่ะคนนี้เป็นบอทป่ะอ้าวไม่ใช่วิ่งเร็วมันจะเกิดตรงนี้เพื่อนแล้วเพื่อนรออะไรอ่ะเพื่อนรออะไรอ่ะมันเกิดตรงนี้เพื่อนไม่หนีอ่ะแล้วแต่เพื่อนนะผมไปละเจอกันทำไมเพื่อนมีตัวสีฟ้าอีกวะโก้มันเป็นเพราะอะไรวะน้องแอบตรงนี้นะอย่ามีใครมานะ
พี่
ช่วย
ไอโก้ตายแล้วพี่
โก้โก้รอพี่ก่อนพี่กำลังไปช่วยโก้เอ้ยอย่าผมจะช่วยน้องผมเองปล่อยน้องผม
แล้ว
ไม่กูกลับมาที่เดิมอ้าวเฮียเอ้ยหลงทางโทษทีน้องเอาใหม่ก่อน
เฮ้ยพี่จิตพี่ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่ไอโก้โดนสังหารเยอะพี่
พี่จะตายทั้งสองไอ้เหี้ยเอ้ยเดินติดอุโมงค์ห่วย
ไอเยอะ มึงไปล้มอยู่ตรงไหนวะกูกำลังขึ้นไปช่วยมึงรอก่อนใจเย็นแม่งมีชายเย่เกเย่หน้ากูเนี่ย
โก้ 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 ว้าเรื่องของโก้เถอะ
โอ้ยเหี้ย
จะอยู่ก็อยู่ไปกูไปละอาชิโนอิกิชิบะ
เลยไอเวน ว้าว ว้า โอ้ยกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่
ช่วยด้วยครับเอาผมแล้ว
พี่ชายกูไปไหนแล้ววะพี่ชายกูอยู่ไหนวะไอโก้ตาย
อ้าวโก้
ไม่ใช่อยากเล่นจับมือถือวะแต่จับไม่ได้เพราะมือถือจะไม่เข้า
เล่น2 นิ้วอ่ะอันนี้คือโก้ต่อไอใช่ไหม
ใช่2 นิ้วต่อให้ถ้าเล่น4
นี
นิ้ว่
ถ้า4 นิ้วนี่คือ 3 นาทีชิวๆใช่ไหมโก้
เดี่ยวมันลำบาก ใช่3 นาทีชิว
มันต้องอย่างนั้น
เอ้ยเอ้ยกวนกูบอกให้แต่กูจะหมุนด้วยตอนนี้กูหมุนไงตอนนี้
เฮ้ย ผมว่าผมผ่านว่ะ ผมว่าผมผ่าน
มึงอย่ามารอเลยครับละมุนนั่นไงกูรอดเว้ย
ตันไหม 3 นาทีปะ 3 นาที1 นาที2 นาที 3 นาทีอันดับ1สวยครับเฮ้ยตาที่ 8
พี่ด้วยกันพี่ไปดูกันว่าโอ้โหไอ้เหี้ยยาก
อะไรอ่ะ
ไปละไอ้เหี้ย aimbot รอบนี้ยากมากพี่ aimbot รอบนี้ยากมากพี่ aimbot รอบนี้ยากมาก
ให้ความสำคัญกับการซ่อนตัวมากกว่าการวิ่งอ๋อให้เราซ่อนมากกว่าการวิ่งอย่าวิ่งให้ซ่อนมากจะดีกว่าเหรอโอเคได้งั้นผมจะพยายามซ่อน
ใช่เพราะว่า aimbot รอบนี้มันยากเกินพี่มันยากแบบยากเหี้ยเลยอ่ะ
ต้องพยายามอยู่นิ่งๆ
เออ
แต่ต้องหาให้เจอก่อน
เหี้ยไม่มีเอฟบอทตัวไหนจ่อจริงรู้โลกกู
ครั้งเดียวก็มีตู้โลกเนาะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
ไม่แล้วตอนนี้พี่กิจอยู่ไหนกันหมด
เอ๊ะพี่แอบตรงนี้พี่แอบตรงนี้แอบตรงนี้เต้นเต้นรอเต้นรอพี่
อย่าอย่าอย่าเต้นอย่าเต้นถ้าเต้นมันอาจจะได้ยินเสียงแมวอย่าเต้นอย่าเต้นโก้โก้อย่าอย่าบอกเต้นพี่โยเต้นทำไมอะลูกพี่โอ้โหชีวิต
เต้นได้พี่เต้นได้พี่เต้น
ทำทำไมวะโก้เหนื่อยกับชีวิตว่ะบางทีการเหนื่อยกับชีวิตมันก็ลำบากเกินไปเอาโอเคสวยเนาะเยี่ยมเฮ้ย
เดี๋ยวจะเข้ามาทำไมอะพี่ผมมาไอ้โก้อะไรวะ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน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 3 นาทีรอดโอเคสวย
หนึ่งเว้ยที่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 หนึ่งเว้ย
อยากรู้ว่ามีใครได้ต่ำกว่านี้ไหม ก็เลยที่หนึ่งวะโอ้อะไรวะเอ้ยไม่มีใครตายเลยเหรอตาเนี้ยอ๋อมีตายคนเดียวเอาทำไมเพื่อนตายอ่ะ ตาสุดท้ายอยากเล่น map แรกอ่ะอยากเล่น
เออกากพี่
map แรก map แรกสวยจัดเลยน้องโอ้ยไม่รู้เลือก map สุดท้ายก็หมดเลยเหรอโอ้ map แรกสวยนะเนี่ย
แบบแรกคือแบบ
map แรกอ่ะมันสวยอะมันมีหออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่ใช่ผมเลือกไงแต่ไม่ใช่ผมเลือกไงทำใจดีพี่รออะไรล่ะ
ไปไปไปครับอัตราที่ 9
พี่พี่พี่มาบนหลังคาเลยพี่มาบนหลังคาเลยพี่
นะครับ ตาที่9มันแบบหวานๆนะน้อง
บนหลังคาไม่ได้ปลอดภัยเสมอใช่ไหมพี่กิตบนหลังคาไม่ได้ปลอดภัยเสมอ
อ๋อเออเคยกระโดดมาแล้วบนหลังคาโก้แม่งบอกเลยนะผีขึ้นไม่ได้สรุปผีแม่งเข้ามาตอกบนหลังคากูร้องเลยไปครับวิ่งต่อไปยาวๆออกกำลังกายต้นขาได้ดีเลยเนาะแบบเนี้ยรู้สึกตัวละครพี่ผอมลงเยอะเลย
มาแล้ว ไอ้พี่จิพี่เอาตัวละครมาออกกำลังกายพี่แบบเนี้ย
โอ้โห คนตายบานเลยโอ้โหตายบานเลยครับช่วยยังไงเนี่ยช่วยยังไงเนี่ยโอ้โหตายเยอะขนาดนี้ช่วยไงวิ่งเข้าไปปุ๊บกด Q
โอ้พี่กิตพี่ไอ้โก้แบกดิโก้แบกดิโก้แบกคนนี้เพื่อนไปแบกคนมาดิ
มาได้ไปแล้วไม่ได้วิ่งไม่ได้แบกวิ่งหนีเฉย
ไอ้โอ้ย มาดิน้องนี่เพิ่งเกยเป็นเกย์ไอ้
แบกไม่ไหวว่ะคนหนักเกินเอายังไงดียังไงดียังไงดีเพื่อนตายกันหมดแล้วจังหวะนี้แล้วพี่จะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าปุ๊บปั๊บปั๊บชุบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหรือพับชุบปุ๊บพับปั๊บรับโชคปุ๊บปุ๊บปุ๊บชอบปั๊บ
อะไรวะ เฮ้ยได้ พี่กิตโคตึงพี่กิตโคตึงจูแบบมาสเตอร์ต้องอย่างนี้ดิเฮ้ยไอ้
ไปแล้ว
เอ้
3 นาที3
พี่
นาที3 นาที3 นาทีอะไรเข้าได้บ้างวะเนี่ยในนี้เอ้าเอาเดินเข้าไม่ได้ตรงเนี้ยปาทุแล้ววิ่งทำไมตั้งนานถ้าตรงนี้เข้าได้แอบตรงนี้แล้วกันทางนั้นอะไม่ไหววะกลัวโดน yes ชนะ3เกมโดยไม่ตายภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับเย้ไม่รู้เรามาจากไหนงงเหมือนกันแต่ก็รอดมาได้ครับผ่าน
อ้าวพี่ที่สองแล้วพี่
ชิวๆอันนี้เพื่อนทำอะไรอะ อยากรู้ทำยังไงถึงจะมีออร่าได้แบบเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยพี่ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
อ๋อพี่เก็บพี่ถ้าพี่อยากมีออร่าพี่ต้องซื้อพี่ของพี่ต้องซื้อพี่ต้องไปซื้อนอกข้างนอกพี่
หรอออร่าแบบเพื่อนอะนะโคตรสวยเลยอะดูดิเออดีว่ะ
ออร่าที่ติดอยู่บนหัวป่ะพี่ใช่ไหมออร่ารอบตัวเหรอพี่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ยแบบที่เพื่อนมีมาดูดิมาดูดิคนเนี้ย ไม่ไปไหนละทางนั้นอะเออเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแหละเจริญละไม่ต้องไปไหนละเพื่อน
โอ้ย ไอ้น้องเพิ่งเธอ
เยี่ยม เอ
เลย
อเพื่อนมีอีโมไม่มีไปละอย่าเศร้าเลิกเล่นดีกว่าเกม ไปครับ Evade Master 15โดนฆ่า
นั่นไงน้องอีโมดไม่มีเปลี่ยนแล้วน้อง
Evade Master 15โดนฆ่า
แต่โดนฆ่าแต่โดนฆ่า
แล้วดูชื่อพี่แกดิ Evade Master โอ้โหขนาดระดับ Master ยังโดนฆ่า แล้วผมระดับ noob จะเหลืออะไรอะ <laughs> อย่างชอบเลย Evade Master ระดับ
ระดับโปรเยอร์
Master ยังโดนครับระดับ
อ๋อไอ้นี่วะพี่แกนมาสเตอร์พี่
noob ก็ไม่โอ้โหล่อมาให้อย่างนี้ขอบคุณครับ Evade Master โดนอีกแล้ว
เฮ้ย master กูโดนฆ่าไม่หยุดเลยอะ Evade master กูโดนฆ่าไม่หยุดเลยเฮ้ย
เอ้ย เลิกยุ่งกับ Evade Master ดิระดับ Master เขาเล่นกันอยู่ไอ้พวกนี้แม่งไม่รู้เรื่องเลย
ชาย โดดพี่ชายพี่ชาย
Evade Master แต่ว่าทำแบบนี้
ถ้าพี่กระโดด
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนแม่งขับรถ drift ล่อกับบอทไอ้ยี่โตเกียว drift ขนาดจอห์นซีน่ายังตามไม่ทันอ่ะ ไอ้เหี้ย
พูดตอนหน้าชิบหายเลยมาจากไหน
เย็ดเข้เอ้าใครวะน่ะ ใครเล่นตามบ้างวะ เฮ้ย ตาย ตายไหม ตายไหม โอเค ตาย ไอ้สัตว์จอห์นซีน่าเล่นกูเลยไอ้ตีเหี้ยเล่นอย่างนี้นะน้อง เจอกันไอ้เย็ดลูก I wonder if you know <laughs> อ้าวเหรอ
กูหลุดเลยเอาเกี่ยวอะไรเอาเกี่ยวอะไรจอซีด้ากูหลุดเลยกูดิฟไม่ไป
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ย แพ้ไปดีนะ
รถ กูติดเล่นเลยรถกูติดจริงจัง
แพ้ไม่พักรักเป็นไหม แพ้ไม่พักรักเป็นไหมเออใช่เลย
แพ้ไปพักรักเป็นไหม เฮ้ย มันจะจับผม RKO ช่วยด้วย ไอ้ย่ามันจะทุ่มผมลงพื้น
อาเกโด ตือเบโด
เฮ้ย จุปา
ฮัง
เอนะคือเก
RKO เฮ้ย จุปาปั๊บปั๊บ
ดึงดึงดึง
ไอเกโดอาบุกิ
เฮ้ย ผมต้อง
อูอูโอฮา
ช่วยตีผมช่วยตี ช่วยตีได้ ผมช่วยตีได้ผมช่วยตีได้
เฮ้ยพี่อีเวน
วันที่
master พี่ Evade master เขาเรามาอุ้มผมพี่เยตโต
เอ้ย Evade Master ทำดีว่ะ แล้วอะไรมันอะไรคือเปิดใช้งานคันโยกวะ ไม่เข้าใจ มันขึ้นเบาะด้านขวา
ไอเกโด ตือเบโบ
ชิวๆนะคร
เป็นั
บ
เก โอ้ไปละ
เปิดประตูเลย
ขอบคุณโอ
พี่
้
เปิดประตู
พี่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 ครับผมพี่มีตังค์1,500นะพี่
โอ
เรียบร้อยรอด
เอาละ
3 นาที ชนะ วู้ฮู้
เบโด
อ้าว
เบโด
กูไม่น่าไปดีฟรถเลยอ่ะถ้าไม่ดีฟรถอ่ะแล้วถ้าไม่ติดเล่นแล้วนะ
อ้าวพี่มันจะ easy เกินไปเหรอพี่ที่1
ชิว
3 4ตาแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ย